ถึงเวลาที่ต้องแกล้งคุณนินจาสักหน่อยแล้วล่ะครับคุณนินจา ผมมีอะไรดีๆให้แน่ดูสิ สีสวยไหมล่ะแต่นายไม่ได้ดื่มหรอกนะผมจะเอามันมาวางบนหัวนายแทนแบบนี้ ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ ฉันจะเอากระดาษแข็งปิดไว้เอาก้มตัวลงหน่อยดูสิมันไม่อันตรายเลย และไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกถ้ากระดาษยังปิดอยู่นะแต่ตอนนี้ผมจะเอากระดาษออกทาดา อยู่ดีๆน้ำในแก้วก็หายไปทำยังไงนั่นแหละหน้าสุดเสียวของพี่นินจาเพื่อนเราได้ไหมล่ะครับตอนเขานึกว่า
ยังจำครับ
จะตัวเปียกนะแต่ทำไมตัวเขาถึงไม่เปียกล่ะครับ ผมจะเฉลยเดี๋ยวนี้ล่ะทุกคนต้องหัวเราะแน่ถ้าผมเฉลยเคล็ดลับมันคือ ผ้าอ้อมเด็กครับ ในถ้วยเราจะซ่อนเม็ดเล็กๆจากผ้าอ้อม ที่ดูดน้ำไว้จนหมด แต่เวลาเตรียมต้องทำตามขั้นตอนเป๊ะๆอย่างนี้ ตัดผ้าอ้อมชิ้นหนึ่งเพื่อเอาตรงกลางของมันแผ่นนี้แหละครับมีพลังการดูดซับอยู่ข้างใน และนำแผ่นนี้2แผ่นขนาดเท่ากับก้นถ้วย นำมาติด ให้มันซ้อนกัน แล้วก็ ใส่เข้าไปในถ้วยนะครับ แล้วเราก็จะโชว์ ว่าถ้วยว่างเปล่าแบบเร็วๆแต่อย่านานนัก จากนั้น มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมเทน้ำลงไปในถ้วย เคล็ดลับคือผงในผ้าอ้อมครับที่ดูดน้ำไว้จนกลายเป็นเจล ดังนั้นทั้งเด็กทารกและพี่นินจาก็เลยแห้งสนิทยังไงล่ะครับ